แว่น มึงอยู่บ้านเฉยๆมึงหัดกวาดถูบ้างได้ไหม บ้านช่องอ่ะทำไมมึงไม่หัดทำ มึงอย่ามามองสายตากูแบบนี้นะ กูไม่ชอบ รู้งี้กูปล่อยให้มึงตายไปกับพ่อแม่มึงก็ดีอ่ะ สร้างภาระให้กูนักหนาเนี่ยมึงอ่ะ ยัง มึงคิดจะสู้กูเหรอให้แว่น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะวันนี้ครูก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำแนะนำชื่อให้เพื่อนรู้จัก
ชื่อปิยพันธ์ครับ
แล้วชื่อเล่นล่ะ
เอ่อคือผม
หน้าแบบเนี้ยนะ กูว่าชื่อแว่นแม่งเหมาะสุดละ ใช่ป่ะพวกเรา
ยังไงครูก็ฝากเพื่อนใหม่ด้วยละกัน
โอเคค่ะ
ไปไปนั่งที่ตรงนั้นไป
แว่นกินเยอะนะลูก ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างอะลูก
ก็ดีครับ
ดีก็ดีแล้วเข้าคนอื่นเขาได้ ย้ายมาหลายโรงเรียนแล้วเรา ป้าก็เหนื่อยที่จะวิ่งหาโรงเรียนให้เราละ ผักเผือกก็กินเข้าไปเถอะ มีกินอะดีเท่าไหร่แล้วเขี่ยอยู่นั่นแหละ หรือจะให้เคาะฝาโลงเรียกพ่อกับแม่แกมาป้อนแกถึงจะพอใจ ฮะ แว่นอย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ ฉันไม่ชอบ ไม่กินก็อย่ากิน อย่าเทให้หมากิน คนไม่ต้องกิน
ไม่รู้ว่ะ คนเหี้ยอะไรวะ ลืมตัวเลยได้ ไม่ได้เซอร์นะเว้ยแต่โง่อะ
ไปกูมาเล่นกันด้วย เฮ้ยไปกูกลัวเว้ยไปกูกลัวเว้ย เฮ้ยไปกูกลัวเว้ย เฮ้ยเฮ้ยใครสั่งว่าไม่เล่นด้วยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยทนไม่ไหวเว้ย
ถ้ามึงทนไม่ไหวนะเว้ย มึงก็ชิงตายไปก่อนซะ
เฮ้ยมึงไม่ไปดูมันหน่อยเหรอวะ
จะไปดูทำไมวะ ป่านนี้มันหนีกลับบ้านแล้วมั้ง
แกล้งมันบ่อยๆระวังมันจะเอาคืนนะมึง
ฮู้ ไร้สาระว่ะ
เออ กูกลับก่อนนะ มึงจะกลับตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวมึงกลับก่อนเลย กูอยู่ปั่นงานส่งอาจารย์ โอ้ยน่าเบื่อ
เออ งั้นเจอกัน
เออเจอกัน มีคนอยู่ เฮ้ยกูบอกมีคนอยู่ ไอ้เหี้ยใครวะ ไอ้เหี้ยใครวะ ไอ้เหี้ยแว่นกูรู้ไปมึงเปิดไอ้สัส บอกมึงเปิดไง แว่น ไอ้เหี้ยแว่น เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้แว่นขอโทษ เหี้ยมัน มัน มัน
ถ้าทนไม่ไหวก็ชิงตายไปก่อนสิ